ยายแก่นทำอะไร
ปลูกต้นไม้
ขยันจังเลย
แยกแยกต้นไม้ วันหยุด
ต้นกี่บาทเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ ป้าอ๋อยให้มาก็มาแบ่งเพาะปลูกใหม่
ไม่ไม่ได้ปลูกขายเหรอ
ไม่ได้ปลูกขาย
โอ้ต้นไม้ยายแก่นสวยจังเลย
เนี่ยเดินไปต้นขนุนนะไปดูขนุนนี่ขนุน ลูกใหญ่ยัง
มีต้นกล้วยด้วย โอ้ขนุนกำลังดก
เดือนนึงแล้ว
ออกลูกเยอะจังเลย
ปลูกต้นไม้ให้มันร่มรื่น
แล้วกดอยู่ตรงไหนยาย
ที่เดิม